วันนี้นะครับ ชมบรรยากาศนะครับพิณบ้านท่าเรือนะครับ ผลิตเรื่อยๆนะครับ นะครับ นี่นะครับโปร่งไฟฟ้าเป็นสองระบบอ่าเป็นโปร่งธรรมดา ก็มี นะครับ ชมบรรยากาศนะครับนี่ ว้าวนะครับ นี่นะครับ ครับผลิตใหม่ๆนะครับนี่จะเป็นไม้ลักนะครับ ไม้ลักนะครับนี่ไม้ท่อนเดียวนะครับสินค้ามาตรฐาน ครับ นะครับ นี่ครับ สำเร็จแล้วนะครับนี่ สวยมาก นะครับ
นี่หอมนี่เดี๋ยวเราก็ไปเลยเนาะ